เอา
พึ่ง
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็วเบี้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มานะครับเพื่อนๆ รอบที่แล้วนะครับบวกมาแต่เท่าทุนนะครับเกมใหม่ของ PG คืออีกัปตันสาวนะครับเพื่อนๆเล่นโคตรยากเกมนี้เล่นยากมาก นะครับตอนแรกว่าจะไม่แตะแล้วนะครับคิดไปคิดมาแม่งเราเท่าทุนนี่ว่ายังไม่บวกเลย ไม่ใช่ดิขาดทุนร้อยด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆวันนี้โมโหนี่ดูทุน 16,545 นะครับหวดหนักๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแต่จะซื้อแบบไหนเบ็ดเท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลยและ <coughs> สำลักไอ้สัตว์และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ4เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตกันนิดนึงนะสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญแล้วก็ในกลุ่มแม่งอยู่กันเยอะ 3,000 กว่าคนแน่นะครับไอ้พวกหานี่ปั่นทั้งวันทั้งคืนเลยไม่หลับไม่นอนนะครับเห็นใครเล่นเกมไหนแตกมาเราก็ตามเพื่อนๆแตกตามไปนะครับเพื่อนๆเข้าครั้งเดียวอยู่กันยาวๆท้าวรตลอดชีพไปเลยเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมานะครับปั่นก่อนอุ้ย มู scatter 2ให้ไหม ซื้อแม่งมา50เท่าไหร่ ไม่พอใจ100 7,500มาดิครับดอกแรก 7,500 สวยๆเลิกนะครับ วิบวิบ นะครับ โอ้โหแม่งเอ้ยลงทุนที่เสี่ยงมากๆเกมนี้ โคตรเสี่ยงเลย8หมุน Y ต้อง Y 2 Y 3นะเกมเนี้ย แล้วก็ให้ตัวแพงออก Y 2โอ้โหสวยแต่แม่งคูณต่ำอยู่ Y 2นี่โอ้โหคูณน้อยอ่ะ สวยโอ้โหลายสวยอ่ะโอ้ Y หมดแล้ว 9ดอกนี้เท่าไหร่ มันคูณต่ำไง765 พันกว่า วายมาอีกหนึ่งนี่ ตัวอะไรวะมองไม่ทัน เอ้ยดูดีเว้ยดูดีเว้ยอย่าที่เหลืออย่าว่าวก็พอดูดีเว้ย ดูดีเว้ยโอ้โหวาย แม่งต้องคู่ไม่คู่ก็ 3-4 ตัวนะครับถึงจะโหด โอ้โหคูณ4โอ้โห4หมุน กุ้งมังกร250คูณ5เจ๊สวย วายหมดแล้ว เอ้ามาอีกเอ้ยรอบนี้ดีเว้ย แต่แม่งจะคืนทุนหรือเปล่า โอ้โหจะทันไหมเนี่ย 2,300 ตอนนี้ 4,800 ยังไม่คืนทุนเลยซื้อไปแพงเอ้าวายอีกแล้วเอ้ยรอบนี้ดีอ่ะโอ้โหเอ้า ยังไงหมวก มายากล สวยดีมาดี สวยโอ้โหแจม แจมจริง เต็มกระดานไปดิ โอ้ยกุ้งมังกร โดนอีกเปล่า โอ้โห 6,450 ตอนนี้หมื่นกว่า โอ้โหหมวกมาอีก200เอมายังไงต่อ9โอ้โห เหลือจะเชื่อ 1,800 ทั้งหมด 13,065 โอ้โหพอเลยนะครับไม่ต้องลุยต่อแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหนะครับมือกูสั่นหมดแล้วซื้อ 7,500 นะครับเกือบหมื่น โอ้โหมันก็แต่พูดตามตรงมันก็ จ่ายแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเกมนี้มันเล่นยากนะอย่าลืมนะครับเพื่อนจ่ายยากมากเลย ไปย้อนดูได้ในคลิปนะครับทั้งจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดแล้วก็ช่องหลักเลยเมื่อวานอัพไว้2คลิป โอ้เล่นยากจริงนะครับทุน 16,000 ตอนนี้ 22,000 นะครับบวกเท่าไหร่วะ บวกประมาณช่างมันเถอะนะครับหมื่นกว่าแหละต้องมีนะครับเพื่อนๆโอ้โห เหลือจะเชื่อ นะครับไม่ใช่หมื่นกว่าดิ ประมาณ 16,000 8,000 ใช่ไหม 6,000 มัน 6-7,000 นะครับ มันก็ถ้าเทียบเกมอื่นถือว่าเบามากแต่เกมนี้นะครับกูอยากแก้มือหนักๆไง โอ้โหบวกกันนี้ถือว่าโอเคเลยเล่นยากมากเกมนี้ ก่อนจากไปนะครับฝากพวกมึงกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ